สวัสดีครับ วันนี้มาพ้อกับหน้างาน ลงหางหก ให้มัน ให้ดินทรายครับ กับเจ้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง บรรยากาศก็ครึมๆครับ บ่มีแดด แต่ว่าก็ ฝุ่นคือเก่าครับ เกือบฝุ่นคือเก่า วันนี้สี่ไร่ บ่หลาย จบจาก ลงหางหกสี่ไร่ก็ต่อด้วยหางสาม ประมาณสามไร่ ต้นไม้ก็มีบ่หลายครับสามต้น สี่ไร่สามต้น ถือว่าบ่มี ความลึกก็บ่เท่าใดเนาะครับ หางหกชุดนี้ก็ใช้มา สามปี ใบมันก็จะเหลือบ่หลาย เหลืออยู่ก็สิประมาณยี่สิบสองนิ้วจากยี่สิบสี่ ก็ถือว่ายังใช้ได้ครับ ใช้ไปก่อน เศรษฐกิจก็บ่ดี ยังไงปานใดก็ยังอยากไถอยู่ไร่มันนี่ ภาพก็อาจจะย้อนแสงแหน่เนาะครับ แต่ว่าไคแหน่แต่บ่มีแดด เป็นจั่งใดฝนฟ้าทางอื่นคือสิตกดีเนาะ ส่วนทางบ้านผมคือบ่ตกจักเทื่อล่ะนี่ มีแต่ครึ้ม กับแดดกับร้อน หน้าฝนยังบ่ทันฮอดบ่ครับพี่น้อง แต่ว่าลำมันก็ตายเบิดแล้ว ได้ยินเขาว่าลำละสี่บาทว่าซั้น หาเงินไสล่ะพี่น้องซื้อลำมันบาดนี้ จักเพิ่นแล่นเกียร์ใดเนาะ คือเร็วแท้ ภาพก็สิมืดมืดเนาะครับเนาะ เบิ่ง แสงบ่มี เพราะว่ามันครึ้ม เบิ่งวิธีการเพิ่นเบียนต้นไม้ เพิ่นเฮ็ดแบบใดของเพิ่น วันนี้ก็สิได้ไปธุระครับเลยให้น้องเพิ่นมาขับแทน ก็เลยมาลงคลิปให้เบิ่งจักหน่อย บ่ได้ลงหลายมื้อแล้ว ช่วงนี้ก็ ราคางานก็ หางสามสี่ร้อยครับ หางสี่อยู่สามร้อยห้าสิบเอ้ยหางหกอยู่สามร้อยห้าสิบหางสี่บ่มี ไถปั่น คู่ละหกร้อยส่ำรถน้อยอะครับ ใหญ่แต่รถราคาบ่ได้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่กดติดตาม กดถูกใจ ขอบคุณผู้ที่รับชม และก็ฝาก ช่องน้อยๆไว้เป็น ช่อง รับชมเพื่อความบันเทิง หรือว่าเป็นแนวทางก็ดี หรือว่าสิติดต่องานก็ โซนท่าหลวง ตำบลท่าหลวง ตำบลตะบาย ตำบลตากแดด รับเมื่ออะถ้างาน ราคามันได้กัน แต่ว่าบ่รับแต่งานป่าครับ เพราะว่าโซนนี้บอกไว้เลยงานป่า สู้แมคโครบ่ได้ ก็เลยบ่รับ แมคโครไปกินเบิดล่ะ แมคโครหลายขนาด จักมาแต่ไส คลิปนี้ก็ขอจบ คลิปไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับ